ครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับ ภายในงานวัดนาวงนะครับ เป็นงานประจำปีนะครับ ปีนี้ก็มีผู้คนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวจะมาดูร้านค้าแต่ละร้านที่ออกร้านนะครับ ว่ามีประชาชนมาร่วมงานมากจริง ๆ นะครับนะครับโรงทาน เราจะมาเยี่ยมโรงทานกันนะครับ วันนี้ว่ามีกี่โรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีหลายโรงเลยนะครับ นี่หมูปิ้งครับ หมูปิ้งคุณพลอยคุณแป้งก็มานะครับนี่ครับ สวัสดีครับโอ้โหใช้อร่อยเข้าแถวยาวเลยนะครับ นี่ครับ
ต้องฟังต้องถ้วย
ขนมจีนด้วยครับขนมจีน นี่ครับ
แม่ไม่เจอ
ร้านนาวงค้าไม้นะครับส้มตำ นี่ครับสวัสดีครับโอ้โหสงสัยอร่อยมากเข้าแถวยาวเลยครับ นี่ส้มตำตำไม่ทันเลยครับนี่ครับ เป็นร้านที่10นะครับนี่ครับร้านนาวงค้าไม้นะครับ นี่แม่โอ้โหตำน่าทานมากครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเคสวัสดีครับสุดยอดเยี่ยมมากครับโอเคครับนี่ร้านที่10นะครับ นี่ครับ ร้านนาวงค้าไม้นะครับส้มตำขนมจีนนะครับนี่ครับ เอานะครับเรามาดูส้มตำ สุดยอดนะครับฝีมืออร่อยเยี่ยม นี่กำลังจะโอ้โหโขกกันสดๆเลยครับนี่ครับ ร้านถัดไปนะครับอาหารป่าริมคลองครับ นี่อาหารป่าริมคลองก็มานะครับนี่ครับ ป้าแจงข้าวเหนียวหมูทอดสวัสดีครับ โอ้อาหารป่าริมคลองนะครับใครจะทานข้าว อาหารป่าริมคลองก็วิ่งสุดซอยนะครับอยู่ข้างวัดนาวงนะครับนี่ครับ วันนี้ออกมาออกร้านนะครับ นี่ครับ ร้านดาวดีไซน์แอนโอนะครับนี่ครับ ร้านที่4นะครับนี่ครับ เดี๋ยวกล้วยน้ำหวานนะครับนี่หวานไม่หวานดูหน้าคนตักแล้วกันครับนี่สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสุดเยี่ยมจริงๆครับผมหวานซึ้งใจเลยเดี๋ยวผมจะมาทานครับ ครับก๋วยเตี๋ยวตักไม่ทันเลยครับวันนี้
หมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับหมดไม่เป็นไรแต่ใจยังไม่หมดครับเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ ครับผมเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ครับ
ปีหน้าเจอใหม่
ครับผม
โอเค ผมนะครับผมนะครับ ต่อไปนะครับหมายเลขเอา70ยังไม่มา70ลูก70นะครับ โอเค70ต่อไป71ถึง80ครับ71ถึง80นะครับมาได้เลยครับ71ถึง80นะครับมาแล้ว75 76 77มาลูกมาเลยครับ73มาแล้ว73ครับ73ครับ73
โอ้โหสุดยอดแล้ว
มาแล้ว อันนี้ที่เลย77ลูก77 77ครับ77 77เดี๋ยว ขอบัตรเลยครับขอบัตรขอบัตรขอบัตร78ครับ78 8
โอ้ยผู้คนแน่นเอียดเลยครับ
9 8ต่อไป81ถึง90ครับ81ถึง90ครับ
ป้ายร้านไม่มีเหรอ
ครับ81ถึง90
โอเคครับนี่ครับทานขนมไม่มีป้ายร้านครับ ไม่เป็นไรครับมาช่วยงานวัดนาวงวันนี้ครับมาลงเราออกโรงทานนะครับ ร้านใหญ่ไหมอิ่มบุญก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เนื้อตุ๋นนะครับน้ำลำไยนะครับ ไปให้ทุกร้านไปทุกร้าน
เนื้อตุ๋น
สวัสดีครับนี่ครับโอ้โหดอนเมืองก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นครับ สวัสดีครับโอ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
เอาโอเคยังไม่ได้กิน โอ้โหเห็นเข้าแถวก็ อ้าว เราเจาะแต่เบื้องหน้าแล้ววันนี้เราเจาะเบื้องหลังส้มตำบ้างครับนี่ครับ นี่ครับส้มตำจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ข้างหลังนะครับแม่ครัวนี่ครับ นี่ครับกำลังฉับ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 ไปเลยครับนี่ครับ โอ้โหตำสดๆเห็นแล้ว โอ้โหแถวยาวเลยครับ ทอดไม่ทันเลยครับมันทอดครับสวัสดีครับโอ้ยมาออกโรงทานวัดนาวงวันนี้
แซงกันหมดแล้วไปหมดแล้ว หมดแล้วเขาเอากันไปหมดแล้วแซงกันนะ
นี่ครับ ร้านที่27นะครับคุณยุ้ยคุณโนตลาดสี่มุมเมืองนะครับ นี่ คุณโยขนมน้ำเดินครับ
นี่ร้านนี้อร่อย ไอเนี่ย
อร่อยทุกร้านนะครับคุณวัน นี่ครับคุณวันนา ขนมน้ำสมุนไพรนะครับนี่ครับ รวยสวยด้วยน้ำสมุนไพรนะครับนี่ครับ โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ร้านที่28นะครับคุณวรรณานะครับ
พร เอาไหน
บรรยากาศของการออกโรงทานนะครับวันนี้นะครับ ร้านที่60คุณแมวขนมมาม่านะครับนี่ครับ
โอ้โหเขาหยิบคนละถุงแล้วให้ตัวหน้าบาน แทนที่จะมาทำบุญกลับมาขอ
นี่ครับส้มตำ
เนี่ยปลาหอมมาก หน้าวัดไงใช่ใช่ หน้าวัดหลวงปู่สวงนะคะ
นี่สุดยอดนะครับประมาณ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอให้วัดเหรอ
ครับผม
พี่พรมาไหม
มาทุกวันนะครับนี่ครับตอนนี้กำลังเก็บภาพ นี่ครับส้มตำอร่อยครับ สุดยอดนะครับ โอ้โหนี่เครื่องปรุงไม่ต้อง โอ้เห็นโคก ได้กลิ่นหอมลมโชยมาเลยครับ เรียกว่าปลาร้าสุดยอดครับนี่ครับ สับไม่ทันเลยครับส้มตำ ชื่นใจรักทรัพย์น้ำดื่มนะครับ ร้านที่36นะครับ
อะไรก็ได้
นี่นางฟ้าผลไม้ครับ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
ผลไม้หนูหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับนางฟ้า37ครับนี่ครับ
ชื่นใจอร่อย
ขอบคุณครับ
ผลไม้หมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับมีน้ำให้ก่อนอย่างน้อยก็รอยยิ้มก็ดีใจแล้ว
แป๊บเดียว
มาช้าไปพี่
ครับ
มาไว้อีกหน่อยครับ
สุกัญญา คิมจอยครับผลไม้แก้วเนี่ยครับ ร้านที่38นะครับ ครับ
ได้แต่น้ำผลไม้ไม่ได้
ครับผม ตักไม่ทันเลยครับ
ครับผม
เครื่องดื่มน้ำโชคน้ำชงครับนี่ครับ ร้านที่39ครอบครัวพวงเงินน้ำอ้อยสดนะครับ
ตักข้างนอกไม่ได้ตักข้างในด้วยตักข้างนอกเลย ขนาดผมไม่ได้
ดูบรรยากาศนะครับ คุณปัญจวงศ์กนกวันบริษัท NST Max ไอศครีมมหาชัยนะครับ ร้านที่40
พี่ผมขอไม่ได้นะอย่าหยิบนะ ไปแล้วไม่ใช่อะไรอ่ะ
ใส่ก็ได้ให้พี่ผอมด้วยนะไม่แบบว่าให้กล้องแตกไอ้พี่บอกว่าหนูถอยหลังจะลงหม้อเขาอยู่แล้วพี่ยังไม่ผอมเลย รอดเราถอยหลัง
นี่ครับอร่อยไม่อร่อยก็ดูคนแจกอะไรกันครับนี่ครับ ร่วมบุญวัดนาวงศ์
เอายังคะพร้อมยังพร้อมยังไอ้นู้น แม่แจกไหนแม่แจก
คุณประเสริฐยิ้มแย้มนะครับผลยมจีนน้ำพริกนะครับ ยอดอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่ไอศครีมก็มานะครับ ร่วมออกโรงทานนะครับ ผู้ใหญ่ นัดสี ผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ครับผม ไอศครีมนะครับผู้ใหญ่วันนี้มาออกร้านไอศครีมนะครับ อ๋อนี่จอยไอศครีมนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ร้านที่59นะครับ คุณจอยไอศครีม
ยืนแจกกินนี้ลงรถตักอยู่เนี่ยยืนแจกเลย
นี่ครับบรรยากาศโรงทาน ที่มาช่วยงานวัดนาวงนะครับวันนี้ปีนี้นะครับ มีผู้คนมาเรียกว่า ร่วมโรงทานเป็นจำนวนมากนะครับนี่ครับกำลังรับไอศครีมกัน คุณจอยนะครับนี่ครับ
157อยู่ไหมครับ อยู่ไหม 161 170ครับ161 170ครับ 170มารับเลยครับ มาแล้วครับ
ช่างภาพไม่เอาแล้วช่างภาพ ช่างภาพยังไว้กินที่หลังครับ รอให้หมดก่อนครับ นะครับกำลังจากร้านคุณจอยนะครับขอบคุณมากครับ เก็บภาพบรรยากาศให้กับ FC ได้เห็นครับ สวัสดีครับ
อาชาค่ะ ก็คือตรงนี้ไงตรงนั้นวางไว้ก่อนเอาตรงนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยให้ เข้าใจความหมายเปล่า ไม่ เอาได้ก็ไล่เดินมาเลยตาย แม่มึงอ่ะ แล้วก็แจกไล่ไปเลยเข้าใจไหม
แจกแล้วครับนี่ครับ
ไม่อยากได้ผลไม้ล่ะเขาอยากกินโดนัทอ่ะไม่มีหรอก
ต่อไปนะครับ171ถึง180ครับ
หนึ่งชุดหนึ่งชุด ขอบคุณมากครับโอ้ อร่อยครับนี่ครับแถวเข้าแถวยาวครับ ส้มตำอร่อยสุดๆร้านอยู่ตรงไหนนะครับ ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านหลวงปู่สวงค่ะอยู่เป็นรถพ่วง
โอ้นี่ใครไปเที่ยวใครไปกราบหลวงปู่สวงก็แวะทานได้เลยนะครับครับผมชื่อร้านอะไรครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยชื่อร้านอะไรครับ
ร้านยายสุพีค่ะ ร้านประตูค่ะ
ป้าตุ๊กยายสุพี
ใช่ค่ะ
โอเคครับ นี่ครับโอ้วันนี้เรามาเจาะ พริกก็สดๆนะครับ สับไม่ทันแล้วครับนี่ครับ ครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ